สวัสดีครับ โอ้ผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรครับ นะครับ วันนี้ก็ หนูนะครับไซส์หกขีดนะครับตัวนี้เอาหมักกระเทียมพริกไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ใส่ซอส ใส่ซอสแล้วก็ซีอิ๊วขาวแค่นี้ก็พอนะครับเราไปอบ อบแล้วก็วันนี้จะกินกับตำถั่วนะครับวันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปกินเมนูหนูอบหนังกรอบกับตำถั่วกันเลยดีกว่านะครับ อืม มาครับ เรียบร้อย อ่าเมนูวันนี้ก็ อ่า ตำถั่วนะครับ หนูกรอบๆมาอีกแล้วนะครับหนูกรอบว้ายเนี่ยหักปั้งเลย มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะครับร้อนๆเลยนะครับเอาอีกแล้วครับของร้อนๆเลยครับ หนูอบนะครับเนี่ย โอ้ดูเนื้อฉ่ำ ดูเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวพักไปก่อนมันร้อนครับมันร้อนนี่ครับ อือหือ นี่ครับ อ่ะ อือหือ กรอบมาก วันนี้ เป็นสูตรทางร้านเลยนะครับทำขายนะครับ อืม เจ้าของก็ชอบกินด้วยลูกค้าก็สั่งดีด้วยจัดเลยครับวันนี้ อือหือ อืม นี่ครับ โอ้โห ดูเนื้อครับดูเนื้อ ไม่ต้องถามครับแบบนี้ครับ นี่ครับ ขา ลองกับน้ำจิ้ม นุ่ม เนื้อดีมากครับเนื้อนุ่ม อืม ครับ <coughs> หนัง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  นี่คือ ส่วนที่ ผมคิดว่าโอเคที่สุดแล้วเนี่ยครับ หนังนะครับ ลองกับน้ำจิ้มมันเข้ากันนะฮะ เนี่ยฮะ จิ้มไปทีนึง อืม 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 เป็นเมนูง่ายๆครับตำถั่ว อืม เนื้อเนาะ โอ้ สุดๆฮะ หนูเวลาหมักเราอบนะมันจะมีความหอมของกระเทียมพริกไทย อือ ครับจิ้มเลย นี่ครับแบบตรงแบบนี้นะครับเวลากินนะครับ จัดจ้านนะครับ อือ อืม ไซส์ห้าขีดนะครับ อืม ส่วนท้องส่วนท้อง อืมมัน มันเยิ้มๆเลยฮะ อืม นุ่ม อืม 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 ขาหลังขาหลัง โห ดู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 เนื้อมันแทรกออกเลยนะ นี่ครับนี่ครับ นี่ฮะ ดู มา ช็อตเด็ดเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้ช็อตเด็ดเลยนี่ครับ <coughs> หนังกรอบนะครับเนี่ย จิ้มไปหนึ่งทีนะ อื้อหือ อืม เข้ากันอยู่นะ หนูอบกับตำถั่ว ก็อบแบบง่ายๆนะฮะ ซื้อไปแล้วไปอบแบบผมเลยหมักตามใจชอบนะครับ นี่ครับ เนื้อนี่หลุดเป็น ร่อนๆเป็นส่วนเลยนะ อืม อืม ขา นะ ขา อืม อืม ได้แท้ได้ริมดีฮะ เนื้อ ฟูมินต่ำ ดูดูดูเนื้อเนื้อเนื้อโอ้โห นี่ครับดูมัน โอ้โห นี่ จิ้มเข้าให้สักหนึ่งทีนะฮะอ่ะนะครับ อือหือ ทรมานตักกองมาก <laughs> น้ำลายไหล <laughs> บ้านผมนี่ กินหนูเกือบทุกคนนะครับกินทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ ชอบกินนะครับชอบกินหนู ทำทีไรเนี่ยโหเนี่ย นี่เป็นตับ อืมมัน นะครับ ช่วงหลังนะครับเนี่ย ป๊าบเขาให้ ลืมตำถั่วไปเลยฮะ โอ้ เนื้อกินได้หมดนะครับ อืม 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 ขนาดขนาด ความกรอบยังอยู่อยู่นะฮะนะ ว้ายร้อนๆเลย <coughs> เนี่ยฮะ ดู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  อืม ติดกระดูกครับ อืม ดูนะครับดูนะครับ ดูหนัง โอ้ย อืม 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 ตำถั่ว อืม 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 ส่วนหาง หางเนี่ยกรอบๆนะ อืม <laughs> หางยังกรอบเลยครับ อืม อืมเรียบร้อยแล้วฮะ <coughs> หมดละ ตรงนี้เป็นกระดูกเล็ก <coughs> อืม อืม อร่อยดีฮะวันนี้หมดตัวเลยครึ่งโลนะครับตัวนี้ ถือว่า หนักอยู่นะฮะ อืม อืม ไว้ อ่ะ <coughs> นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นง่ายๆนะครับตำถั่วหนูอบนะครับอบก็อบเผาอบลมร้อนเลยครับอร่อยดีครับอร่อยดีกินตำถั่วได้ไม่เยอะเลย ก็เลยกินหนูได้เยอะอิ่มนะครับอิ่ม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ง่ายๆเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำขึ้นมา ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นวิธีการกินการเที่ยวทำเกษตรที่ไหนก็ มารับชมกันได้ครับอีก อี พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ